พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสามค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลแบร์ก สาธารณรัฐไวมาร์ ปัจจุบันคือประเทศเยอรมนี ขณะที่สมเด็จพระราชนกทรงศึกษาการแพทย์ที่ประเทศเยอรมนี โดยได้รับพระราชทานพระนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า หม่อมเจ้าอานันทมหิดล หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สถาปนาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล โดยสมเด็จพระราชชนนีทรงออกพระนามเรียกพระองค์เป็นการลำลองว่านันทะ พระองค์ทรงมีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชาหนึ่งพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อทรงพระเยาว์ได้ตามเสด็จสมเด็จพระราชชนกและสมเด็จพระราชชนนีไปยังประเทศต่างๆทั้งประเทศฝรั่งเศสประเทศสวิตเซอร์แลนด์และสหรัฐ ซึ่งสมเด็จพระราชชนกทรงเข้าทรงศึกษาวิชาแพทยศาสตร์ณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐ ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วจึงเสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อพระชนมายุได้สามพรรษา ประทับณวังสปทุม ในระหว่างนั้นสมเด็จพระราชชนกทรงพระประชวรและสิ้นพระชนม์ ดังนั้นพระองค์จึงอยู่ในความดูแลของสมเด็จพระราชชนนีเพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงเริ่มการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนมาแตเดอี และเข้าทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระราชชนนีได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการที่จะทรงนำพระโอรสและพระธิดาไปประทับที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยพระองค์ได้เข้าทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนมีเรมอง ต่อมาย้ายไปทรงศึกษาที่โรงเรียนเอกโอนูเวลเดออิสโรมอง และทรงศึกษาภาษาไทยณที่ประทับ โดยมีพระอาจารย์ตามเสด็จไปจากกรุงเทพ การขึ้นทรงราชย์วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติและมิได้ทรงสมมติเจ้านายพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเป็นรัชทายาท ดังนั้นคณะรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร จึงได้อัญเชิญเสด็จพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลที่มีพระชันษาเพียงเก้าปี ซึ่งเป็นเจ้านายเชื้อพระบรมวงศ์พระองค์ที่หนึ่ง ในลำดับพระราชสันติวงศ์ตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นทรงราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล สืบพระราชสันติวงศ์ต่อไป ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้รับการเฉลิมพระนามใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในขณะนั้น พระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาเพียงแปดพรรษา และยังทรงประทับอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จึงทำให้ต้องมีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เพื่อบริหารราชการแผ่นดินแทน จนกว่าจะทรงบรรลุนิติภาวะ ได้แก่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่น อนุวัฒน์จาตุรนต์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา และเจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่น อนุวัฒน์จาตุรนต์สิ้นพระชนม์ สภาผู้แทนราษฎร จึงได้แต่งตั้งให้นายพลเอก เจ้าพระยาพิเชยนทรโยธิน อุมอินทรโยธิน เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และเมื่อเจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม ถึงแก่อสัญกรรม จึงมีการแต่งตั้งให้ปรีดีพนมยงค์ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แทน หลังจากนั้น เมื่อเจ้าพระยาพิเชยนทรโยธิน อุมอินทรโยธิน ถึงแก่อสัญกรรม รวมทั้งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง นายปรีดีพนมยงค์จึงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพียงผู้เดียว จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จกลับสู่พระนคร การเสด็จนิวัตพระนคร รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตพระนคร เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก แต่เนื่องจากพระพลานามัยของพระองค์ไม่สมบูรณ์แข็งแรง จึงได้เลื่อนกำหนดออกไปก่อน และได้กราบบังคมทูลอัญเชิญอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ก็ทรงติดขัดเรื่องพระพลานามัยอีกเช่นกัน หลังจากนั้นรัฐบาลได้ส่งพลโทพระยาวิชิตวงศ์วุฒิไกร หม่อมราชวงศ์สิทธิสุทัศน์ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชชนนีที่โลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อทูลอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตพระนครอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อย่างไรก็ตามในระหว่างเตรียมการเสด็จนิวัตพระนครนั้น ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ คณะรัฐบาลใหม่ จึงขอเลื่อนการรับเสด็จออกไปอย่างไม่มีกำหนด หลังจากนั้นรัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จนิวัตพระนครอีกครั้ง ในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พร้อมด้วยสมเด็จพระราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองโลซาน ที่ประทับโดยทางรถไฟมายังเมืองมาเชล เพื่อประทับเรือเมโอเนียในการเสด็จพระราชดำเนินกลับสู่ประเทศไทย และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เรือพระที่นั่งได้เทียบจอดทอดสมอที่เกาะสีชัง รัฐบาลได้จัดเรือหลวงศรีอยุธยาออกไปรับเสด็จมายังจังหวัดสมุทรปราการ ณ ที่นั้นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าได้เสด็จไปคอยรับพระราชนัดดาและพระสุนิสาด้วย หลังจากนั้นจึงได้เสด็จโดยเรือหลวงศรีอยุธยาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร และทรงประทับที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ซึ่งนับเป็นการเสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ทรงใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือน จึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง พระองค์จึงเสด็จนิวัตพระนครอีกครั้ง พร้อมด้วยสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช แต่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนามิได้ตามเสด็จด้วย เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งการเสด็จนิวัตประเทศในครั้งนี้ ทางราชการได้จัดพระที่นั่งบรมพิมานภายในพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับ และเนื่องจากพระองค์ทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว จึงสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ โดยไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินอีก ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รวมกับเหตุการณ์การโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ กองทัพญี่ปุ่นเข้ารุกรานและเข้ายึดครองประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ได้เสด็จออกนอกประเทศ และเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนายปรีดีพนมยงค์เข้ารับตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้า ไทยที่ถูกยึดครองได้กลายเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของจักรวรรดิญี่ปุ่น และเป็นสมาชิกของฝ่ายอักษัตริย์ ภายใต้การนำโดยจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ไทยได้ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร ผู้สำเร็จราชการได้ปฏิเสธที่จะลงนามในปฏิญญาฉบับนี้ จึงทำให้ตกเป็นโมฆะตามกฎหมาย สมาชิกจำนวนมากของรัฐบาลไทย รวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตไทยในญี่ปุ่น ได้ทำหน้าที่เป็นสายลับโดยพฤตินัย ในขบวนการใต้ดินเสรีไทยที่เข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตร ได้คอยส่งข้อมูลลับไปยังหน่วยข่าวกรองบริติช และสำนักบริการด้านยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ญี่ปุ่นกำลังจะพ่ายแพ้สงคราม กรุงเทพมหานครถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักโดยฝ่ายสัมพันธมิตร บวกเข้ากับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ทำให้สงครามและรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามไม่เป็นที่นิยมอย่างมาก ในเดือนกรกฎาคมจอมพลป.พิบูลสงครามถูกขับไล่โดยรัฐบาลไทยที่ถูกเสรีไทยเข้าแทรกซึม รัฐสภาไทยได้เรียกการประชุมและแต่งตั้งให้ทนายความฝ่ายเสรีนิยม นายควงอภัยวงศ์ เป็นนายกรัฐมนตรี ญี่ปุ่นได้ยอมจำนนเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และความรับผิดชอบทางทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรสำหรับประเทศไทยได้ตกเป็นของบริติช ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติลง ทำให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตพระนคร นี่จึงเป็นการเสด็จนิวัตพระนครครั้งที่สอง ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พร้อมกับปริญญาด้านนิติศาสตร์ แม้ว่าพระองค์จะยังทรงพระเยาว์และไร้ประสบการณ์ แต่กลับเอาชนะใจของปวงชนชาวไทยอย่างรวดเร็ว ซึ่งยังคงให้ความเคารพเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดช่วงยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชาวไทยรู้สึกยินดีปรีดาที่มีพระเจ้าอยู่หัวมาอยู่ท่ามกลางพวกเขาอีกครั้ง พระราชกรณียกิจเป็นที่จดจำได้เป็นอย่างดีของพระองค์คือ การเสด็จเยือนย่านสำเพ็ง ซอยสำเพ็ง ไชน่าทาวน์ในกรุงเทพ ซึ่งพระองค์ได้รับการต้อนรับเสด็จอย่างล้นหลาม โดยมีพระราชประสงค์เพื่อคลี่คลายความตึงเครียดหลังสงครามที่ดูอ้อยอิ่งระหว่างชาวไทยและชาวจีนในกรุงเทพ เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ชาวไทยตระหนักถึงเกียรติภูมิของชาติว่า จำเป็นต้องรักษาคือ ลอร์ดหลุยส์เมาท์แบตเทน แห่งกองทัพอังกฤษ ผู้บัญชาการทหารฝ่ายสัมพันธมิตร ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เข้ามาในพระนคร และมีการตรวจพลสวนสนามกองฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ได้เสด็จออกทรงรับการตรวจพลสวนสนาม ในฐานะองค์พระประมุขของประเทศ พร้อมกับลอร์ดหลุยส์เมาท์แบตเทน เป็นการเสด็จออกอย่างสง่างามสมพระเกียรติ ในฉลองพระองค์จอมทัพไทย ส่งผลให้ความขัดข้องในจิตใจคนไทยว่าเมืองไทยจะอยู่ในฐานะถูกยึดครองนั้นหมดไปทันที และมีกำลังใจในการต่อสู้กับความทุกข์ยาก อันเกิดจากผลของสงครามมากขึ้น ผู้บัญชาการกองทัพบริติชในเอเชียตะวันออกได้เยือนสู่กรุงเทพ ในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และได้พรรณนาถึงพระเจ้าอยู่หัวว่า ทรงเป็นเด็กผู้ชายที่มีสายตาสั้นที่ดูขวัญอ่อน ไหล่ที่ลาดเอียงและหน้าอกบอบบาง ซึ่งประดับด้วยเครื่องประดับเพชรที่สวยงาม รูปร่างที่น่าสงสารและอ้างว้าง ในงานสาธารณะ เมาท์แบตเทน ได้เขียนว่า ด้วยความวิตกกังวลของเขาได้เพิ่มมากขึ้นจนน่าตกใจ เมื่อข้าพเจ้าได้เข้าใกล้ชิดเพื่อสนับสนุนเขาในกรณีที่พระองค์เกิดหมดพระสติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงตั้งพระทัยจะทรงศึกษาปริญญาเอกสาขานิติศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนเรียบร้อยแล้ว จึงจะเสด็จนิวัตพระนครเป็นการถาวร และจะทรงรับการบรมราชาภิเษกในภายหลัง แต่พระองค์ได้เสด็จสวรรคตเสียก่อนด้วยพระแสงปืน ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ณ ห้องพระบรรทมพระที่นั่งบรมพิมาน ภายในพระบรมมหาราชวัง ก่อนกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพียง สี่ วัน คณะแพทย์ผู้ชันสูตรว่า สามในสี่ลงความเห็นว่าเป็นการลอบปลงพระชนม์และเป็นสมมุติฐานที่ได้รับการยอมรับในคำพิพากษาศาลฎีกา หลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเสด็จสวรรคตได้อัญเชิญพระบรมศพมาประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง และจัดให้มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง วันรุ่งขึ้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินเก็บพระบรมอัฐิ และอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานที่บุษบกเหนือพระแท่นแว่นฟ้าทองภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมุขตะวันตกและจัดให้มีการพระราชกุศลพระบรมอัฐิขึ้น หลังจากนั้นได้อัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานณพระวิมานทองกลางชั้นบนสุดของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลไปยังวัดสุทัศนเทพวรารามราชวรมหาวิหาร และอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารบรรจุลงในหีบ พร้อมทั้งเคลื่อนหีบพระบรมราชสรีรางคารเข้าสู่พระพุทธบัลลังก์พระศรีศากยมุนีพระประธานในพระวิหารหลวงวัดสุทัศนเทพวรารามราชวรมหาวิหาร